สวัสดีครับเพื่อนของรัก
สวัสดีค่ะพ่อพ่อคือเก้าเด้อค่ะนงรักภักดีฟาร์มค่ะบ้านหนองกรุงใต้ตำบลกุดประดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ถ่ายทำเสาร์วันที่สิบแปดกรกฎาคมหกแปดแดดเปรี้ยงเลยครับมื่อนี้
ค่ะ มาอีกคือเก้านงรักนะเปิดไปทางไหนจะก็จะพ่อคอยคือเก้าลาทุกวันศุกร์นั่น
บ่ว่าทุกทุกวันศุกร์ครับจันทร์ถึงศุกร์นี่ผมเห็นคลิปแล้วเด้งหลายก็มู ผมก็บอกว่าถึงท้ายเองถึงท้ายช่องอ่าท้ายเลยครับยิงท้ายหลายยิงดีเขามีควายกับมาท้ายอย่างเดียวเลยผู้ถ่าเบิ้งคนถ่าเบิ้งอยู่แล้วครับ
ทายคือเก่าล่ะค่ะคนมักทาย
จักตัวครับเอ้ยมานี่
มือนี้มาเปิดแบงหลายตัวอยู่เด้ค่ะเป็นสาวน้อย
อืม
แล้วก็ผูล่อค่ะ
นี่ครับข้างหลังเขาสาวน้อยน่ารักน่ารักนี่ครับนี่นี่นี่
ค่ะ
เสียงหุยหุยงามนะครับ ราคาเหมือนเดิมครับหลักหมื่น หลักหมื่น เริ่มต้นที่หลักหมื่นครับหมื่นก็สองหมื่นก็บาทประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
คู่แรกเขาสวยงามมาก
แม่นค่ะ คู่แรกนี่เป็นควายแม่สาวเด้อค่ะสองตัวนี่
สวยสวย อืม
อายุเพิ่นปีกว่านะคะจะมีลูกล้านกาฬสินธุ์กับลูกยกมงคลค่ะอยู่นี่ค่ะ
ตัวนอกนี่ลูกตัวใดครับ
ตัวนี้ลูกล้านกาฬสินธุ์ค่ะสูงร้อยสามสิบห้านะคะ
นี่ ครับ
ตัวนี้ลูกยกมงคลค่ะใบหลอดครบนะคะ สูงร้อยสามสิบห้าคือกันค่ะ
อายุ จักเดือน
อายุเพิ่นได้สิบเจ็ดเดือนแล้วเด้ค่ะ
เป็นสาว
ค่ะเป็นสาวค่ะ
สาวรุ่นรุ่นสิบเจ็ดเดือนตัวดีถึงสอง
ค่ะ
งามถึงสอง
ค่ะ
อ่าสังเกตนะครับลูกล้านกาฬสินธุ์อยาก
นี่ลูกล้านกาฬสินธุ์ผสมตัวจริงค่ะ
อยากหนาลึกจังหน่อย
ค่ะ
อ่า
ตัวนี้ใบหลอดค่ะ
ล้านกาฬสินธุ์นี่ตะกี้กับยุคไกลๆบ้านเขาห่างไปมันสิบโลนะครับเพิ่นบริการทับตัวนะครับ
ค่ะแม่นค่ะ เพิ่นมีพอพันธุ์ค่ะตะกี้
ล้านกาฬสินธุ์นี่พ่อเพิ่นเป็นเบิ่มนะครับ
ค่ะ
ก็ได้ได้เรียงความอ้างเนี่ยครับอ้างลึกหนังหนาซ่าไง ตัวนี้ก็สวยสีดอกเล้า
ค่ะ สองตัวนี่จะเปิดไว้ตัวละสองหมื่นเก้าเด้อค่ะ
โอ้ราคา
ค่ะเป็นแม่สาวตัวละสองหมื่นเก้านะคะ
ราคาบ่แพงครับบอกเลยบ่แพง
ผู้ใดมัก
ตัวดีมาก
พันธุกรรมตัวใดนี่ก็เลือกเอาเลยเด้อค่ะมีสองพอสองพันธุกรรมนะคะ
งามนะครับ
ค่ะ สองพอสองพันธุกรรม
ราคายกมีนะครับตัวละสองหมื่นเก้าราคายกอะ
ค่ะ
สามสิบเท่าไหร่สามสิบแปดบ่ สาม
<laughs> สองหมื่นเก้าแม่
ได้ตาได้ค่าเลี้ยงวะเนาะ ห้าสิบแปดห้าหมื่นแปดพันราคายกกะ ถามว่าไกลกับส่งฟรีถึงหนาคอกเนี่ยนะครับภาคอีสานเขาส่งฟรีถึงหนาคอกหรือเอารถมาใส่กับจัก
ค่ะ
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบหกแหละเอามาใส่ครับเดี๋ยวตากล้องต่อไปถ่าที่เหลือมาต่อตื้มอีก <laughs> ตัวแต่ละเทียตากล้องเริ่มถือว่าแล้ว
นี่ค่ะ งามคักงามแน่ค่ะ
เอาเดินเลยครับเว้ย
เพื่อจะเลี้ยงให้ง่ายซ้ำนี้ได้กับบ่แม่นของง่ายๆเด้อค่ะ
แมนครับสิบเจ็ดเดือนนะครับสิบเจ็ดเดือน
ค่ะ แม่นค่ะ
หนังหนาซ่าไงดูกไงลำตัวเงาทุกตัว
เอาจะฝ่าวย่างแซงกันเหมือนเนาะ เบิ้งเพิ่นก็อยาก อันนั้น
ตัวดี
อันที่ละตูย่างมาที่ละตู
เดินน้ำกันเลยครับงาม
ติ
ควายงามคูครับ
โอ้ย คนลมมานเต้นจักสีละเนาะ
ลูกค้าโทรมาซื้อเดี๋ยวนี้รถเขากับมาเตรียม
เออลูกค้าทั่วมา
standby ล้อนะตอนนี้ก็จัดส่ง
<laughs>
ก็จัดส่งควายอยู่คอก นะครับตอนนี้
อันนี้ค่ะเบื้องท้ายเลยเด้อค่ะนี่มีสองตัว
ร้านกาฬสินธุ์กับ
สองแบบ
เอียงก่อน
ร้านกาฬสินธุ์กับยกมงคลค่ะ
ขวามือร้านกาฬสินธุ์ซ้ายมือหยกมงคลสีดอกเล้าครับ ออก ดอกเล้าเหลืองขนเหลืองอุ้ยหุ้ยนะครับ
ค่ะแป๊บนึงเด้อค่ะ
นี่นี่ครับเบื้องไทย
เอ้ยขวดกันรับสายนำอยู่
นี่ครับ
<laughs>
ย่นย่น
เดี๋ยวได้จูงให้เบิ้งที่ละตัวเด้อจ้ะเด้อนี่
สาวสิบเจ็ดเดือน เอียงมาฟังนี่วันนี้ครับ
เอาเอียงฟังนี่อ่ะเอียง
ว่างานเขาได้เบิ้งล้านกาฬสินธุ์เต็มเต็มแล้ววันนี้มาเบิ้ง
ยกมงคลค่ะ
หยกมงคล
นี่ค่ะยกมงคลเด้อค่ะเด้อนี่ตัวนี้
สวย
นี่ค่ะ ตัวนี้ลูกยกมงคล
บอกเลยว่าสวย สวยครับ
ค่ะ
เหลียกหลายจังน้อย ตัวละสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทเดี๋ยวจะย่างให้เบิ้งได้บัตรเทนี้ มาได้ลูก
สิบเจ็ดเดือน
อายุสิบเจ็ดเดือน
สูงร้อยสามสิบ ห้า
ร้อยสามสิบห้าค่ะ
ไม่มีตำหนิครับ
บอกที่ตำนี้เลยค่ะ
ยกคูครับมันงาม
นี่ยกคู่ไปเลยค่ะนี่
สองหมื่นเก้านะครับ
ย่างคู่กันงามองซองเลยค่ะนี่ นี่ เห็นไปเพันต้น
นี่สวยเลยครับสวยสวย
ดี
มุมใดก็สวย ราคานี่ก็ถือว่าเหมาะสม
เพิ่นยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่บางตัวก็ได้
อืม งามครับงามงาม นะครับเอื้อยตัวต่อไปเลย
ตัวแม่ก็ไก่เนี่ยบ่มีหมู
ครับเอื้อยตัวที่สาม
ตัวที่สามเป็นผูรอนะคะ
อืม
ผูรอ ลูกไส้สร้างอุดรนะคะ ตัวนี้ อายุเพิ่นเจ็ดเดือนค่ะ ความสูงเพิ่นก็ร้อยเส้าหานะคะ ตัวนี้
เพิ่งแยกนมสนสะพายมาใหม่ๆครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะจูงให้เบิ่งเบิ่งเด้อค่ะ
แข้งขาเงาสีเหลืองอุ้ยหุ้ยสวยเลยครับผิวพรรณดี
ค่ะ จูงให้เบิ่งถ่ายเด้อค่ะ เด้อ เอา
นี่ครับ ลูกชายช้างอุดร
แม่นค่ะ
รอครับรอแข้งขาเงาหุ่นนั่ง
รอขนาดเลยค่ะ ตัวนี้
หุ่นนายแบบ อืม
เอกสารมีครบเลยค่ะ ตัวนี้
นั่นแหละครับยืนหันน้อยนึง
ค่ะ
มาฟังราคาครับ นั่นแหละครับเอ้ย
สูงร้อยยี่สิบห้านะคะ ตัวนี้
แบงค์เท่าไหร่ครับเอ้ย
เปิดไว้หมื่นเก้าห้าร้อยนะคะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับตัวดีบอกเลยว่าตัวนี้
ค่ะ
สีสูง สีสูง
ค่ะสูง
หลายแน่นอนครับเพราะว่าแข้งขาคอขาเพิ่นเหงาเป็นตัวโยงตัวโพนดีครับ นี่ครับกล้วยน้อยหมื่นเก้าห้าร้อยครับสนสะพายไหม
ค่ะ แม่นค่ะนี่
เอาไปเลี้ยงเอาครับใหญ่ไว้อยู่แล้วครับตัวนี้ยังได้ราคาเกินนี่อยู่แล้วครับ
ลำตัว สมูทแล้วก็สูงค่ะตัวนี้
สูงครับสูงรอ
อายุเพิ่นก็หน่อยๆนึงค่ะ
อืม อืม
อ่าเดี๋ยวจะย่างสู้ให้เบิ่งได้อค่ะเด้อตัวนี้ มามาดู นี่
ใครเพียงกันดีใครสวยนะครับกล้วยน้อย นี่ครับเบิ้งครับเบียงถูกเหลี่ยมถูกมุมเลยครับ
อืม <laughs>
นะครับเอ้ยตัวต่อไปเลย ครับเอ้ยตัวที่สี่
ค่ะ ตัวที่สี่นี่เป็นลูกสาวไข่มุกขาวนะคะ แต่ออกมาเป็นสีดำ
แต่ออกเป็นดำครับ
<laughs> ค่ะ
ผสมเผือกได้ได้ดำครับ
ตัวนี้ ค่ะผสมเผือกแต่ได้ดำ
อืม
ตัวนี้หันสูงร้อยสามสิบนะคะ อายุเพิ่นปีเต็มนะคะ ตัวนี้
หนึ่งปี
ค่ะหนึ่งปีเต็มตัวนี้
เขายังมุนๆอยู่ครับหน้ากระบาลเปิดดีครับ
ค่ะ
แข้งขาคอขาเย้าอัตลักษณ์ครบนะครับ
ค่ะ มันยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่ค่ะควายตัวนี้
แบงค์เท่าไหร่ครับเอ้ย
เปิดไว้เศร้าสามค่ะ
สองหมื่นสามนะครับ ตัวเมียนะครับ
ค่ะ
สาวน้อย
สาวหน่อยราคาต่อรองได้เด้อค่ะ
เบิ่งลำตัวเพิ่นสะก้อนครับ
อายุปีเต็มนะคะ แต่สูงร้อยสามสิบ
นี่ลำตัว smooth ดี
ค่ะ
ลำตัว smooth ดีอ้างลึกยาวดีอยู่ครับ
แมนค่ะ อายุปีเต็มแล้ว
บอกเลยว่าชุดนี้เขามีแตะไส้ซ้ำนี่เบิดนะครับเพราะนั้นเราจดราคาไว้เอาต่อใส่กันนะครับ ผู้ใดเสียเอาไปเลี้ยงเอาไปขุนเพื่อเปิดไหม
ค่ะ
หรือไปออกต่อหรือเอาไปเลี้ยงก็จดราคาไว้หลายๆตัวรวมกันครับ นี่เอาเดินเลยครับ เดินโชว์เลย
ย่างโซ่เลยลูกเฮา
ค่อยน้อยก็ได้ประมาณนี้แหละครับ ต่อไปสีใหญ่เลยงามกว่าอยู่ที่ผู้เอาไปเลี้ยงครับ อืมเห็นไหมครับ ลูกไข่มุกขาว
แม่นค่ะ แต่ออกสีดำ
เมียเพิ่นดำ
แม่เพิ่นดำเลยดำน้ำแม่ซ้ำ
อืมนี่ครับ
งามอยู่ดอกค่ะนี่
นี่ครับ อืมหนังหนาดูง่ายดีอยู่
เอา เอาลูกอ่ะนี่เอาขามาให้เพิ่นเบิ่งได้นี่เอื้อกมะพร้าวล้านต้านอยู่นี่ มันเอื้อกมะพร้าวใหญ่เด้เพิ่นต้นนี่
อืม
พูดอ่ะโค้งขากะใหญ่
นี่นะครับนะครับ ตัวต่อไปเลย
อย่างเดียวแล้วเฮา
ครับเอ้ยตัวที่ห้าที่หก
ค่ะ ตัวนี้
สาวน้อย
สาวน้อยคือกันค่ะ ตัวนี้ก็ลูกเบิ่มพันล้านนะคะ ตัวนี้
อืม
สูงร้อยสามสิบค่ะ ตัวนี้
อืม
อายุเพิ่นกับปีไออายุสิบห้าเดือนไหมค่ะ
สิบห้าเดือนลูกเบิ้มตัวใหญ่นี่นะครับนี่
ค่ะสองหมื่นห้านะคะ ตัวนี้
สองหมื่นห้าพันบาท
ค่ะ ตัวน้อยนี่
ตัวน้อยได้ครับเนี่ย
ตัวน้อยนี่ลูกเพชรอีสาน
ลูกเพชรอีสาน
เอ้ย ลูกไอค่ะแม่นแม่นลูกเพชรอีสานนะคะตัวนี้
จักเดือนครับนี่
ตัวนี้มันได้แปดเดือนค่ะ
น้อยๆแปดเดือนนะครับ
ค่ะ
เท่าไรครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้หมื่นห้าค่ะ
หมื่นห้ากับสองกับเท่าไรก่อน
สองหมื่นห้าค่ะ
เป็นสี่หมื่นตากล้องมักตกเลขเลยครับ <laughs> คู่นี่แพ็คนี่เปิดไว้สี่หมื่น
<laughs> ค่ะ
ต่อเอาครับ ตัวหนึ่งสองหมื่นห้าตัวหนึ่งหมื่นห้าตัวหมื่นห้าก็ถือว่าสมอยู่ดักต่อเอาจักสิบสามสิบสี่
ค่ะ ค่ะ
<coughs> ตัวนี้ก็จักวังสองจังสี่นะครับตากล้องต่อให้คักเลยที่ครับนี่สำหรับเอาไปขุนนะครับกับชุดน้อยว่างหันได้เบิดเลยครับราคาหมื่นกว่าถึงสองหมื่น
แม่นค่ะนี่ราคา
โทรเข้ามาครับโทรเข้ามาอยากได้จักโตให้งบมาครับ
ราคา เป็นตะซื้อนะคะ นี่
เลือกบ่ถือกเหมาไปเลยครับ เอาไปคุณเอา
นี่ค่ะ
เอาไปคุณเอา ราคาไปต่อได้อยู่ครับ เอาเดินนะครับเอ้ยตัวเมียทั้งหมดนะครับ อืม หมื่นห้าครับตัวนี้หมื่นห้าตัวฟังเขานี่หมื่นห้า
ตัวนี้หมื่นห้านะคะตัวนี้จังสองหมื่นห้าค่ะ
สองหมื่นห้า
ค่ะ
มันก็ใหญ่ต่างกันเติบอยู่ครับสิบกว่าเซน
ค่ะแม่นแม่นค่ะ
เป็นคืบกว่าแหละครับเพราะเบื้องตามสายตาเขานี่
เอาแยกออกก็ได้ค่ะเพราะมันหูหูเชื่องเชื่องนึง แยกออกเบื้องที่ละตัวก็ได้ค่ะนี่
อืม นี่ครับลูกเบิ้ม
นี่ค่ะ ค่ะนี่ลูกเบิ่มค่ะ
อืมสองหมื่นห้า
ค่ะ ตัวนี้น้อยจังลูกเพชรอีสาน
นี่เพชรอีสานเลี้ยงไว้หุ้ย
ค่ะ
แปดเดือน ตัวนั้นสิบห้าเดือนครับ ไม่มีตำหนินะครับราคานี่ไม่มีตำหนิสักตัวนะครับวันนี้
ค่ะบ่มีตำหนิจักตัวค่ะ
อืม เอามาตัวใดโทรเข้ามา ต่อรองครับท่านได้เบิดนะครับยังสิมีมาอีกครับ เนี่ย
ค่ะยังแต่สาวเผือกตัวเดียวค่ะ
อืมนะครับเอ้ยตัวต่อไปเลยครับเอ้ยตัวสุดท้ายสาวเผือก
ค่ะสาวเผือกนี่เป็น สายแก้วฟ้านะคะตัวนี้
ครับ
ผสมตัวจริงค่ะบ่ได้มีใบมีหลอดค่ะตัวนี้
อืม
สูงร้อยเศร้าหกค่ะตัวนี้หันอายุเพิ่นปีกว่านะคะ เปิดไว้สองหมื่นห้าค่ะตัวนี้
สองหมื่นห้าสาวเผือก
ค่ะสาวโอโมนะคะ
ขาวจั๊ว
ขาวสำลี
ลำตัวดี
ค่ะ
ช่วงเอือกมะพร้าวไรหนาช่วงไรหนาเพื่อนนี่เป็นควายหนายืนห้างดีนะครับนี่เบิ้งเอา
ค่ะ ค่ะ
บ่ยืนแคบยืนคีบนะครับเอือกหนาเอือกไงครับ
นานุกค่ะนี่
สองหมื่นห้า
ค่ะสองหมื่นห้านะคะ
เอาเดินโชว์ได้
เชื่องเชื่องหูหูสิ มาลูก
ลำตัวกับยาวดีนะครับ
ลำตัวเงาหางลามนะคะ
ผู้ใดมักสายเผือกเลี้ยงอนุรักษ์เลี้ยงหนารักหนารักเลี้ยงเล่น
เลี้ยงเสริมบารมีเอาตัวนี้เด้อค่ะนี่เด้อ
เรื่องเสริมบารมี แนะนำตัวนี้นะครับขาวดี
แนะนำเลยค่ะนี่
ขาวดี
ขาวโอหมูขาวสะอาดนะคะนี่
เดินเลยครับเอ้ยเดินเลย เดินโชว์เลยครับ
<laughs> มาผีดูสันละ
พื้นที่เขาอยากล่มนะครับคือตอนนี้ฝนตกต่อการสามมือนะครับน้ำท่วม
นี่
เต็มป้าหญ้าเขาแล้วครับ
น้ำท่วมบ่มีหอมหมองจะตัดหญ้าแล้ว
นี่ครับลำตัวดีแข้งกระดูกแข้งขาดี
มาพี่ลูก
ขาวอีหลีนะครับเนี่ยเบิ้งไกลๆเอา ขวัญก็ดี
ขาโอโมคัก
หันว่าเผือกก็ต้องขาวนะครับบ่เป็นแดงนะครับ เผือกก็คือต้องขาวนะครับ ยังสวย นี่
ใส่เบิ้งกันนะยืนเออ
นี่ครับลำตัวเพื่อน
นี่
สองหมื่นห้าพันบาท
นี่ค่ะ
ฮะ น้อยๆเอาเข้ามาเบิ้งไกลๆกันดูเทียบกันเดี๋ยวสีเคี้ยใส่สามตัวนี่มันตัวเมียทั้งเบิดสองหมื่นห้าสองหมื่นห้าตัวนั้นก็สองหมื่นห้าเบ้ย
ค่ะตัวตัวเผือกนี่ก็สองหมื่นห้าเด้อค่ะ
สองหมื่นห้าสองหมื่นห้ากับหมื่นห้าครับเป็นหกหมื่นติ
แม่นค่ะ
นะตากล้องตกเรียกอีกอะ
ตะกล้องนี่คณิตศาสตร์บ่ไปเลยเว้ยสงสัยจะได้เกียรติหนึ่งศูนย์อยู่ คณิตศาสตร์ได้เกียรติศูนย์ซะได้เนี่ย
สงสัยอันตากล้องนี่ไปเลี้ยนเลขน้ำมัน
เออ
เวียดนาม ราคาเป๊ะเลย
นี่ค่ะ
เท่าใดเท่าใดนี่ครับ ชุดนี้
ตัวเผือกสองหมื่นห้าค่ะสีดำนี่ก็สองหมื่นห้านะคะ
เป็นหกหมื่นหาครับราคาเปิดนะครับได้ตัวเมียสามตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืมหรือราคาเปิดไว้ซื้อครับเดี๋ยวมาต่อเอาต่อเอาแล้วคือเราเอาไปเลี้ยงล้ออายุนะครับ
ค่ะ
ผู้ใดมีพื้นที่เลี้ยงล้ออายุใหญ่ขึ้นนะครับ ราคามันกับไปหลายกว่านี้นะครับควายถือว่าราคานี่ถือว่าเริ่มต้นเลยนะครับราคาราคาเริ่มต้นครับ บ่แพงบ่ถือถือว่าพอดีพอดี เหมาะกับการเลี้ยงกับการเอาไปเปิดต่อขึ้นกันครับนี่ อืมนี่ครับไปเลย
เป็นไดค่ะเห็นบ่ตากล้อง
เผือก อ่าเดินเดินเดินให้ได้เลยเดินนะ ที่จับให้จับหลายๆนี่ก็ให้เบิ้งใส่กันนะครับเปรียบเทียบ
ย่างมาดูละเออ
เพื่ออยากยกนะครับยกกับต่อมานะครับ
คุณน่ะ
ดำนี่ใหญ่ก็มูอีหลี นี่ครับ นี่ครับเบื้องท้ายเต็มเต็มครับ
ถ่ายเต็มเต็มเลยค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งนะครับนี่ส่วนหนึ่งที่เอาไทย
โอ้สายข่อยมาดีดี <laughs>
สะดวกกับเขามาเบิ้งครับเบอร์โทรนี่ก็โทรเบิดมือแหละครับ เอฟ ซี
มือนี่ดังดีแต่ว่ามือนี่
เอาหนามาครับเลยเดินหนามา เพราะนั้นสำหรับ เอฟ ซี ใหม่นะครับว่าถ้าจะซื้อขายเหมือนกันกะกดติดตามไว้ครับติดตามไว้ อ่าถึงติดตามเวน้องหลักไว้
ค่ะติดตามไว้เด้อค่ะนงรักภักดีฟาร์มค่ะ ค่ะ
ติดตามไว้ครับ เขามาเบิ้งสะดวกเชิญที่ฟาร์มนะครับมีให้เลือกหลายตัวราคาที่เขาทายกะ
บ้าน เออ
เป็นราคาเปิดนะครับเขามาเบิ้งมาเลือกอยู่ฟาร์มมีหลายราคาต่อรองกันได้อีกนะครับรับประกันว่าสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ตรงปกแน่นอนครับได้ตามนี้นะครับบ่บ่มีตัวอื่นเปลี่ยน
ค่ะ
เอฟ ซี โทรมาวางได้ก่อนเอาตัวนี้เด้อเอาตัวนี้เด้อมือวัน
เออ
<laughs> อย่าเปลี่ยนตัวจากในรูปเด้อมันเปลี่ยนไม่ได้หรอกครับควายมันคนละตัวอยู่ครับ
เป็น
บ่มีผู้ใดเปลี่ยนนอกจากเขาสิจับผิดตัวนะมันหลาย
นี่ค่ะ ยืนเข่าแถวเลี้ยงกันสาบหลาบอยู่มีแต่ตัวแม่เด้อค่ะงามๆซะละ
รับประกันให้ครับไม่
ค่ะ
ไม่ บ่มีว่าบ่ตรงปก
ตรงปกไม่จกตาค่ะ
อืม
สโลแกนนงรักค่ะ
ไม่มีตำหนินะครับไม่มีตำหนิจักโตนะครับ
ค่ะไม่มีตำหนิค่ะ
ไปหอดข้อหอดหมองกับเบิ้งกันเบิ้งก้อนก็ได้นะครับเบิ้งตรวจสอบควายเจ้าของ
ค่ะ
จังสั้นจังสี่ก้อนนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เก็บเงินเบิดนะครับเขาเอาเฉพาะเงินมัดจำนะครับที่เหลือเก็บปลายทางนะครับเขาไปตรวจเบิ้งเอ้ยควายมีตำหนิมองหันมองหนีบ่เป็นนั่นเป็นนี่บ่จังจังใดก็โทรมาคุยกัน
ค่ะ
เพราะนั้นแล้ว เอฟ ซี ไม่มั่นใจเลยครับเครดิตขายควายทำกันสามปีเต็มๆนะครับสามปีกว่าได้ทำน้องเอ้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะแม่นค่ะ
นะครับเพราะนั้นแล้วรับประกันให้กันครับบ่มีปัญหาครับซื้อได้เลยนะครับ เอ้ยครับฝากเบอร์โทรทิ้งท้ายนะครับ
ค่ะเบอร์โทรศัพท์กับศูนย์ หก ห้า สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์เด้อค่ะนงรักภักดีฟาร์มค่ะบ้านหนองกรุงใต้ตำบลกุดประดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามค่ะ
มาเบิ่งได้เลย
มาเบิ่งนาคอกนาฟาร์มได้เลยเด้อค่ะ
บ่สะดวกก็มีรถแลนรถแลนทุกมือครับเสาแรงเสาแรงมือกี้กับเพิ่งออกคันหนึ่ง
ตรง ค่ะ ค่ะ
ไปส่ง เอฟ ซี กันครับ นอนถ่ายอยู่เฮียนได้เลยครับเกี่ยวหญ้าถ่ายได้เลยเดี๋ยวแถมหญ้าไปพร้อมครับ
ค่ะ F เอฟซีทั้งอันชัยภูมินะคะส่งแล้วเมื่อกี้นี่สองตัวนะคะ
สวยงามสวยงามครับ เอาครับฝากพ่อพี่น้องเอาเบิ้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับขอบคุณเรื่อยน้องหลักครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ